ในที่สุดในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ Masterpiece ที่เรารอคอยครับ ตั้งแต่ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ โอ้โห สิ่งที่ผมรอคอยและคุณคุณจำได้ไหมผมเคยมากันแล้ว แต่เป็น sales gallery เราดูแค่ห้องตัวอย่าง แต่วันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนโดมิเนียม สามสิบเอ็ด ชั้นนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ย มีชีวิตที่ง่ายดายเหลือเกิน เพราะอะไรครับ เพราะว่าจากคอนโดตรงนี้ ศูนย์ เมตรครับ เอาจริงๆศูนย์คำว่า ศูนย์ เมตรเนี่ยคือก้าวไปสัก สอง สาม เก้า ก็ถึงหน้าสถานีปุณณวิถีรถไฟฟ้าที่น่ารักของเรานั่นเองครับ และบอกเลยว่าคุณจะไปไหนมาไหนจะออกนอกเมืองจะเข้าเมือง มันง่ายดายเหลือเกินโดยที่ชีวิตคุณนั้นไม่ต้องไปติดอยู่บนถนน traffic jam ไม่เอาได้ไหม และวันนี้คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โครงการที่มีชื่อว่า Quinn สุขุมวิท ร้อยหนึ่งครับถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย พี่ป๋องครับ
ครับผม
เอาจริงนี่เราต้องไปขึ้นไปหาร้านพี่ข้างบนนี่เลยเหรอ
โอ้ข้าวต้มผีก็อร่อยนะ
เออ
ยำลงแต่ก็อร่อย
สุดยอดอ่ะ
แต่นั่นมันป๋องกำพลทองครับ
อ้าว
นี่ป๋องเปล่งศักดิ์จาก Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่ง
โอ้โหพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้เจอกันมาสองปีเต็มๆแล้วพี่ให้ผมดูอะไรข้างบนเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว โอ้ยนี่มันจำลองมาจากท้องฟ้าเมฆสีทอง
โอ้โห นี่นี่คือความอลังการของที่นี่เลยนะ
เป็นล็อบบี้ที่เห็นท้องฟ้าเพราะล็อบบี้เราสูงมาก
นะ สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงเก้าเมตร
คือคุณผู้ชมถ้าจำกันได้เมื่อ สองพันสิบแปด เราเคยมาเยือนแล้วแต่เป็น sales gallery
ใช่ครับ วันนี้เรามาเห็นของจริงแล้ว
อ่า
นะครับ ส่วนที่มาที่ไปของล็อบบี้แล้วก็ตัวเมฆสีทองเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะเดี๋ยวเชิญน้องเอนดี้มาทางนี้ดีกว่า
ครับ อ๋อ ได้เลยครับพี่ โหยพี่ พี่ป๋องนี่คืออะไร
นี่คือ art wall ที่เป็นไฮไลท์ของโครงการนี้นะครับเพราะที่นี่คือ Gallery of Living นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องมีงานศิลปะควบคู่กับคอนโดของเรา
อ๋อ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยคุณแอนดี้ว่าเราใช้อะไรเป็นพาหนะในการเดินทาง
โอ้ยรถไฟฟ้าคงไม่ใช่อะ
นะครับ
<laughs> รถยนต์ก็ไม่มีเรือ
ใช่เนี่ยคือตัวเรือ
อ๋อ
สำเภาลำนี้นะครับเป็น
ว้าว
อันนี้เป็นงาน sculpture นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว art wall ชิ้นนี้เนี่ยถ้าดูนะครับเนี่ยตัวสายน้ำเนี่ยเรือลำนี้เราพาขึ้นเราไปบนสายน้ำแล้วก็ไปเติบโตด้วยกันก็ไปสู่เมฆสีทอง
อ๋อ
เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมข้างบนเนี่ยมันถึงเป็นเมฆสีทอง
อ๋อแต่ก่อนนี้ต้องบอกงี้ว่าเอ๊ะผมยังคิดอยู่เลยว่าสองปีที่แล้วเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแต่พอมาในวันนี้แล้วผมรู้สึกว่าโหฉีกเลยนะ
อ่า ครับแล้วถ้าสังเกตดูนะครับในตัวผนังเนี่ยเห็นนกกระเรียนไหมครับ
เออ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 
อ่ามันจะมีคู่นกกระเรียนอยู่
นี่ไง
ความหมายของนกกระเรียนเนี่ย คือนกกระเรียนเนี่ยโดยธรรมชาติเขาเนี่ย เขาจะมีคู่ครั้งเดียว อยู่กันจนวันตาย
โอ้โห ตาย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 
อันนี้คือเราตั้งใจว่าเพราะว่า
ให้เป็นแบบนั้นเลย
ใช่เพราะว่าเราเป็นที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นมันต้องเสริมสร้างการมีครอบครัว อยู่ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไป
จะบอกพี่ป๋องนะ
ครับ
กับพลเอ้ยไม่ใช่กับพล <laughs> แหมแซวจนเล่น
<laughs> ป๋องเป่งศักดิ์ป๋องเป่งศักดิ์
เล่นไปเลย ใช่พี่เอกศักดิ์นี่จะบอกงี้คุณผู้ชมครับว่า คือคุณเข้ามาแล้วคุณจะได้เห็นความอลังการ
ค่ะ
ของที่นี่คือต้องการยกระดับความเป็นคอนโดมิเนียมที่ high rise สามสิบเอ็ด
ใช่ ใช่
ชั้น
ใช่
แล้วเคลมเคลมว่าศูนย์เมตร
ใช่ อ่าถูกต้องครับ
ถึง สถานี ถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับเดี๋ยวถ้ามองจากมุมข้างบนเนี่ยจะเห็นชัดเลย
อืม
อ่าคอนโดติดรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมุมประมาณนี้แหละนะ
อ่า น่าเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในห้อง
ครับผม
ขอไปดูส่วนกลางให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม
ได้เลยยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
นะครับผม เชิญเลยครับพี่ป๋อง
ครับผม
ไป
ก็มาถึงด่านแรกของเรานะครับก่อนจะเข้าเนี่ยเราจะมีระบบสแกนหน้าเป็น face detection นะครับ
อ๋อโอเค ครับ
ถึงจะเข้าได้ต้องลงทะเบียนไว้เท่านั้น
อ๋อ ครับ อ๋อโอเค
ครับเชิญครับ เชิญครับ
เชิญครับ อ๋อมีสแกนด้วย
ใช่ใช่
โอเคครับ
ทุกจุดที่เป็น access เนี่ยจะใช้ตัว face detect ทั้งหมด
โอเค
อ่านี่ก็คือ
โอ้
Sky Lounge นะครับ
บรรยากาศวิวนี่ very expensive เลยนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ก็ที่เราจำลองในส่วนของงานศิลปะข้างล่าง
ครับ
ที่บอกว่าจะเห็นมุมแม่น้ำเจ้าพระยาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้คือไฮไลท์ของเรานะครับ
อืม สวยจริงๆนะฮะคุณได้บรรยากาศของ City View
ใช่
เนี่ยเต็มที่ไหมล่ะแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนี้คุณได้ความเป็น City View ของลอสแอนเจลิส โอ้โห
<laughs>
ดูสิสวยงามมากเลยพี่
พระอาทิตย์ตกมุมนี้
มุมนี้เลยเหรอ
เราจะเห็น Vanilla Sky
บรรยากาศดีมากคราวนี้พูดถึงเมื่อกี้ที่พี่บอกแล้วนะฮะว่าที่จอดรถเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามคันหนึ่งร้อยแปดสิบสามคันนี่คือยังไงฮะ
ครับ ใช่ครับ
support กับกี่ unit ยังไงของมัน
หนึ่งร้อยแปดสิบสามคันนี่ไม่นับรวมซ้อนคันนะครับ
ครับผม
เรามียูนิตทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสี่สิบเจ็ดยูนิต
อื
นะครับสามร้อยสี่สิบเจ็ดยูนิตเนี่ยมันก็จะมีด้วยกันสาม
ม
type หลัก
ครับผม
นะฮะก็คือเริ่มต้นที่สามสิบห้าตารางเมตร
อ๋อโอเค
เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ครับผม
นะครับแล้วก็มีห้าสิบสี่ตารางเมตรเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับแล้วก็
โอเค
combine unit ก็คือเอาสามสิบห้าตารางเมตรเนี่ยมารวมกัน
อ่าฮะ
ซึ่งได้รับการตอบรับดีมาก จนตอนนี้เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวเราจะเปิดแปดสิบเก้าตารางเมตร
แปดสิบเก้าตารางเมตร
ใช่ เพราะว่าถ้าจะหายูนิตที่อยู่อาศัยใหญ่ๆเนี่ย
ที่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise แบบนี้
ที่เป็นคอนโดมิเนียมใช่ ต้องมาหาที่เรา
วันนี้จะพาไปดูห้องไหนครับพี่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องห้าสิบสี่ตารางเมตรซึ่งจะเป็นมุมที่ให้ดูกันว่าคอนโดติดรถไฟฟ้าเนี่ย มันจะต้องเห็นอะไรบ้าง
มันต้องแบบนี้
มันต้องแบบนี้
เอาไปดูกันเลยครับพี่มา
ครับผม เชิญเลยครับ อันนี้ก็เป็นห้อง ห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ
โอ
ซึ่งเป็นห้องตัวอย่างของโครงการ
้ ประตูก็สูง
ใช่
นะ
ประตูสูง สองเมตรสี่สิบ
สวยงามมากคุณผู้ชมครับ เข้ามาแล้วก็แบบได้ความว้าวอย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้โห ดูสิ อันนี้ห้าสิบสี่ตารางเมตร
ห้าสิบสี่ ตารางเมตรครับ
สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ เป็นแนวไหนครับ เป็น fully
เป็น fully fitted ครับใช่
fitted นะฮะ
fully fitted เราก็จะให้ชุดครัว
โอเค
ให้ตู้เก็บของนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำ
อืม โอเคครับ
นะฮะ นะครับ
พื้นก็สวยนะฮะ คือ
ใช่ใช่พื้นนี้เป็นพื้นไฮบริดนะครับ เป็นพื้น hybrid engineer ก็ทนรอยขีดข่วน ก็เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยในเมือง
ดี ถูกต้อง
นะครับไม่ต้องดูแลรักษายาก
สวยงามมากคุณผู้ชมครับ
ครับ
เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผมว่านะ developer หลาย ๆ เจ้าเนี่ยนะฮะ และยิ่งเป็นแบรนด์ดัง ๆ อย่างพี่เนี่ยนะ โอ้โห ต้องทำอะไรแบบคอนโดเป็นบ้านอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดานะครับ เป็นบ้านที่ติดรถไฟฟ้าด้วย เพราะว่าจากมุมนี้มองผ่านต้นไม้ไปเนี่ย
นี่ไง
เห็นรถไฟฟ้าเนี่ย
ทางโค้งพอดีเลยป่ะ
ใช่ทางโค้งพอดีสวนกันใช่
นะใช่ไหมตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะแต่ละซอกแต่ละมุมดีกว่าของห้องนี้
ได้ครับ
ห้าสิบตารางเมตรนะครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์กลางนะ ยังไม่ได้เอาสองห้องมารวมกันนะ เพราะว่าห้องห้องแรกอย่าลืมคุณผู้ชมครับว่าหนึ่งห้องเนี่ยสตาร์ทที่สามสิบห้า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่หลายคนอย่างที่พี่บอกว่าจะมีเอามา combine ด้วยกัน
ใช่
นะครับ แต่ว่าอันนี้คือ ห้าสิบสี่
ถูกต้องครับ
นะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะ จากในประตูเนี่ยก็คือจะมีส่วนของนี่เลย
Digital door lock
door lock ให้อย่างนี้เลย
ทั้งโครงการเนี่ยเราให้ใช่ครับ เราให้อย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ทุกห้อง
ครับ
นะครับ แล้วก็ fully fit เนี่ยที่เหมือนบอกไปก็คือว่าในส่วนของตัวชุดครัว
อืม
นะครับเคาน์เตอร์ครัวก็เป็นควอสทั้งหมดนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มากับชุดครัวนี้ก็จะเป็นของเตก้า
นี่ ให้อย่างนี้เลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับ ให้อย่างนี้เลย
ชอบนะผมผมชอบเอ่อตัวตัว
นะฮะ
cabinet เนี่ย
ใช่
เนี่ยดูสิ
ใช่ ฮะ
สวยดี
ก็คอนโดในเมืองครับ
สีสัน
ต้องเน้นพื้นที่ใช้สอย ชุดไหนที่เป็น built-in เนี่ยเราก็เลยให้ลูกค้าทั้งหมดเลย
ดีมากเลย
แม้แต่ชุดในส่วนของตัวตู้เก็บของใช่ตู้เก็บของนี่
นี่ด้วย โอ้โหนี่
จริงๆนี่ตู้เก็บของนี่อันนี้เราก็ให้มาเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยสามารถวางเครื่องซักผ้าก็ได้ หรือจะวางเครื่องอบผ้าก็ได้
อืม
หรือว่าจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ข้างนอก
นะครับ
แล้วก็เครื่องอบผ้าไว้ข้างใน
ก็ได้
หรือจะใส่เครื่องล้างจานนี่ก็ยังได้เลยเพราะว่าเราเตรียมระบบไว้ให้หมดแล้ว
ไม่มีปัญหาเลย นะถัดเข้ามาดีกว่าครับ
อันนี้ก็คือตัว living นะครับ ในส่วนของตัวห้อง
นี่
ห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ แล้วห้องนี้เนี่ยพิเศษก็คือเห็นสวนด้วยนะครับ เห็นสวนด้วย
รถไฟฟ้าด้วย
เห็นรถไฟฟ้าด้วย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ อันนี้เราอยู่ชั้นแปดนะคุณผู้ชมครับ ห้องตัวอย่างนี้อยู่ชั้นแปดนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงหัวมุมเลย
ใช่
นะครับ ของตึก แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นสวนของ
เป็น sky garden แล้วก็แต่ว่าจริงๆเป็น sky garden ที่บวกกับในส่วนของสระว่ายน้ำ อันนี้คือระเบียงนะครับ
อะ จริงป่ะ
ใช่ อันนี้คือระเบียงนะครับ
อ๋อนี่คือละอ๋อ โอเค โอเค โอเค
ใช่ เพราะจริงๆมันมีประตูเนี่ยที่สามารถปิดเปิดได้อยู่
นี่ไง
โอเค
อ๋อ ก็คือหมายว่าเรามีระเบียงที่สามารถปิด
เขาเรียก double screen โอเค
Double screen อ่าถูกต้อง
ใช่มันจะเป็น double screen แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราก็สามารถเอาพื้นที่ตรงระเบียงเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวห้องรับแขกได้เลย เพราะห้องเราเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกๆตารางนิ้วนะฮะอันนี้คือความคุ้มค่าของ
อ่า เยี่ยมเลย
Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่ง
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่า
ครับ
สิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยคุ้มค่า คุ้มค่าจริงๆนะฮะ
ใช่
นี่ดูสิรถไฟฟ้าวิ่งมาไม่ได้ยินเสียงเลย
ใช่ครับ
อาจจะแบบเบานิดเดียวเลยแต่ถ้าคุณปิดเป็น
อ่าถูกต้อง
double lock เข้าไปสองชั้นเนี่ย
คลิปอ่า
หายห่วงนอนหลับฝันดีเลยทีเดียว
ครับ
อ่ะ กลับเข้ามาสู่ในห้องของเรานะครับ นี่คือส่วนห้องรับแขก
อ่ายินดีครับ
นะหันมาตรงนี้ด้านหลังนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหาร
ใช่ครับ สิ่งที่เราเน้นเรื่องการออกแบบของโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคอนโดสมัยใหม่เนี่ยพื้นที่มันจะเล็กลง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับ combine space เพราะงั้นถ้าเผื่อสังเกตดูเนี่ยอันนี้จะเป็นส่วนของครัว อันนี้จะเป็นส่วนของ
อ่า
living อันนี้จะเป็นส่วนของ dining แล้วอันนี้จะเป็นระเบียง แต่ทั้งหมดเนี่ยคือ space เดียวกัน
connect กันหมด
ใช่ connect เดียวกัน
นะครับสวยงาม
เพราะงั้นมันจะดูกว้าง
นะโต๊ะก็สามารถทานได้สี่ท่านนะฮะ
ใช่ครับ
สบายๆ
ใช่ครับ
ห้องนี้จัดปาร์ตี้ได้ผมบอกเลย ถ้าคุณอยากจะจัดจัดได้จริงๆนะสบายๆเลยนะ
โอ้ยินดีเลยครับ
โอเค มาผ่านกันต่อไปดีกว่านะครับ Quinn จัดมาเลยดีกว่าครับ
<laughs> ครับ
พี่ป๋อง ป๋อง Quinn Quinn ป๋อง
อ่าไม่ใช่ป๋องกมลทองพับนะ <laughs> ป๋องเปล่งศักดิ์ยังเป็นป๋องเปล่งศักดิ์อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับครับนี่ก็ถึงห้อง Master Bedroom อ่านี่มุม Master Bedroom คอนโดติดรถไฟฟ้า
โอ้โห อื้อหือทางโค้งเลยอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่ามีทุกคอนโดนะครับ ที่จะหาดูได้สำหรับมุมนี้
โอ้โหเซ็กซี่มากเลยห้องนี้
อ่า
นะฮะ เข้ามาแล้วก็เป็นห้องที่ไม่เล็กเลย
ใช่ใช่
ไม่เล็กเลยนะฮะ
นี่ดูปลายเตียง สบายสบาย
โอ้โหเหลือเฟือมากเลยอะ
อ่า
ดูสิ นะฮะ อันนี้แค่ queen size นะ
ใช่ครับ
นี่ยังไม่ king นะ ถ้า king เถิบมานี่ก็ยังมีพื้นที่อยู่เลยนะ
ครับ
เดินเนี่ย
เพราะงั้นเนี่ยในส่วนของตัวห้อง master สำหรับห้อง ห้าสิบสี่เนี่ยเราออกแบบให้รู้สึกกว้างขวาง
อืม
นะฮะแล้วก็สามารถใส่เตียง king size ได้ จริงๆ ตัว unit layout ที่นี่ทุกห้องเนี่ยสามารถใส่ไซส์ king size ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย แล้วก็ปลายเตียงเหลือ
โอเค แล้วก็กระจกด้านนี้ ขออนุญาตนะ โอ้โห ดูสิ
ๆครับ
โอ้โห เต็มผนังเลยนะฮะ อันนี้ floor to ceiling เท่าไหร่
ใช่ครับ สำหรับห้องนอนเนี่ย floor to ceiling เนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบ
สองเมตรเจ็ดสิบนะ
ครับ แต่ว่าตัว living เมื่อกี้ที่เราไปนั่งกันเนี่ย อันนั้นได้สองเมตรแปดสิบ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห บรรยากาศนี่ sky garden ก็อยู่ตรงนี้นะฮะสระว่ายน้ำยิ่งเห็นชัดเลยนะ จากห้องนอนนี้
อ่าใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับอ่าอันนี้เป็นลูกสาว
อื
เป็นห้องลูกสาวโทนสีชมพู
ม น่า
จริงๆ ห้องนี้เนี่ย ตอนนี้ลูกค้าบางรายเนี่ยเขาก็จับ combine ด้วยกัน เพราะว่า
อืม
อ่าบางคนอยากอยู่คนเดียวห้องใหญ่ๆ
อ่า
ห้องนี้ก็จะกลายเป็น walk-in closet เออที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำได้เลย
อ่ะเข้าใจได้อีกหรือเป็นห้องทำงานเล็กๆ library ก็ได้นะฮะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับอือฮึ
ได้หมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือทั้งหมด
ใช่
ของภาพรวมนะฮะ ห้องห้าสิบสี่ตารางเมตร
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงแล้วกัน ไปดูสามห้าหน่อยไหม
ได้เลยครับ
ตบท้ายกันตรงนู้นเลยแล้วเดี๋ยวเราคุยราคากัน
ได้ครับ
ไปครับ เอ้ย not bad นะครับพี่
ครับ ก็ห้องนี้ที่เรานั่งอยู่คือห้อง สามสิบห้า
สามสิบห้าตารางเมตร
ตารางเมตรใช่ ผมว่าเป็นห้อง สามสิบห้า ตารางเมตรที่คุ้มที่สุด
น่า
เหตุผลที่คุ้มที่สุดเพราะว่าดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่คือระเบียง
ดูสิ
ใช่ แต่ว่าเป็นระเบียงที่สามารถใช้งานได้เหมือนกับห้อง living
ครับ
เป็นห้อง สามสิบห้า ที่ใช้ได้ในทุกๆตารางนิ้ว
นี่
อันนี้คือความคุ้มของห้อง สามสิบห้า ตารางเมตร
คือค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะว่าทุกห้องเนี่ยระเบียงจะได้แบบนี้ และมองออกไปก็จะเป็นส่วนของนี่เลยฮะ City View
ใช่ครับใช่ครับ
ตึกราบ้านช่องที่คือคุณจะเห็นเลย และยิ่งช่วงกลางคืนนะ ผมบอกนะ จะสวยมากขนาดไหนเนี่ย
อ่า ถูกต้อง
อ่ะ คุณผู้ชมครับ
<laughs>
ราคาต้องรู้ Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่งแน่นอนครับ พูดคำว่าร้อยหนึ่งแล้วก็คือตั้งอยู่ที่ร้อยหนึ่งเลย
อ่า ถูกต้องครับ
นะครับผมริมถนน
ริมถนน แล้วก็ติดรถไฟฟ้าที่สำคัญ
ทางขึ้นอ่ะทางขึ้นสถานีปุณณวิ่ถีเลยนะครับ
ใช ใช่ ใช่ ไม่ได้ติดรถไฟฟ้าธรรมดา ติดรถไฟฟ้า
ศูนย์เมตร
ศูนย์เมตร แล้วก็มีทางขึ้นรถไฟฟ้าเลยนะครับ
เป๊ะมาก
ใช่
ผมว่าอันนี้แหละที่ใช่ และกับราคาที่ก็ต้องใช่ด้วย
ครับ
กับราคาของ Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่งคือ
เริ่มต้นที่ หกจุดสาม ล้าน
หกจุดสาม
นะครับ
ล้านบาท
อ่า สำหรับ อ่า หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แต่ว่าถ้าลูกค้ารายไหนสนใจนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวมารับโปรโมชั่นดีๆได้นะครับ หน้างานนะฮะที่เซลล์ออฟฟิศ
อันนี้โปรโมชั่นดีๆ ของส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่
และถ้า Home Buyer ล่ะครับ
ใช่ โอ้ยินดีมากเลยครับ ยิ่งมาจาก Home Buyer เนี่ย เดี๋ยวเรามีส่วนลดพิเศษให้
อ่า
นะครับ
บอกเขาเลยครับ แอนดี้สั่งมา นี่
อ่าฮะ อ่า ถ้ามาจากคุณแอนดี้เนี่ย เดี๋ยวผม on top ให้อีก หนึ่งแสน บาท ไม่ว่าคุณได้ลดราคาไหน เดี๋ยวเรา on top ให้ไปเลย
You are the man You are the man วันนี้ขอบคุณพี่ป๋องมากๆอ้าว
<laughs> ยินดีครับ ได้เลยครับ
ฝากเชิญชวนเพื่อนๆ ชาว Home Buyers Guide กันหน่อยครับ
ครับ โครงการ Quinn สุขุมวิท ร้อยหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็นโครงการที่พร้อมเข้าอยู่อาศัยแล้ว
อืม
นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมีร้านค้าที่มาเปิดด้านล่างนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ก็เป็น Amazon นะครับ ในบริเวณชั้นล่างนะครับ ขึ้นมาชั้นเจ็ดเนี่ยเราก็จะมี sport zone มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีในพื้นที่ของฟิตเนส ซาวน่านะครับ จนขึ้นไปถึง Sky Lounge
ครับ
นะครับ Sky Lounge เนี่ยก็มอบความสุขให้ตั้งแต่ข้างล่างจนถึงขึ้นไปถึงท้องฟ้าเลย
อ่า
เหมือนกับที่ล็อบบี้ที่เราได้แสดงเห็นนะครับอันนี้ก็คือความสุขที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับ
ครับ
Quinn สุขุมวิท ร้อยหนึ่ง นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ป๋องครับ
ได้เลยครับ ยินดีครับ
โชคดีนะครับ
ครับผม